ก็ขอกล่าวสวัสดีก็กับช่อง Eart Channel นะครับคุณผู้ชม โอ้ นะคะเย่วู้ เราก็อยู่ใน อี พี สี่แล้วนะครับผม ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ คลิปนี้สงสารผมนะนะคะขอฝากดูแล้วผม โอเคใน part นี้ผมจะมาสร้างที่เก็บของนะครับโอ้โห อาลูวีหาเคลียร์ เคลียร์ดอกไอ้ดอกไอ้นี้ก่อนมันโล่งๆนะครับผม โอเคประมาณนี้เนี่ยติดกำแพงไปเลย สี่ห้าสี่สามไม้อันนี้คือไม้โพลเลยนะผม นะครับผม ประมาณนี้ไอ้กระกระชุบ โอเค โอเค ไม่ไม่ได้ โอ้สวยที่เล่นเลย นี่ก่อน โอเคนี่ไอ้นี่คือลืมบอกไปฮะนี่คือฟาร์มวัวจีนนี่ครับ นี่ผมทำอันนี้ก่อนแล้วไว้เราค่อยมาฆ่าทีหลังครับ โอเคผมเสร็จแล้วนะครับ มันจะเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอ้เดี๋ยวเราเคลียร์ก่อนครับ ฮึบประมาณนี้ ผมว่าต้องเคลียร์ว่ะเดี๋ยว มันถึงต้องเคลียร์คือไม่ใช่อะไรผมต้องตีบล็อกไม้ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงผมต้องขึ้นไปทำอ่ะมันเคลียร์ก่อน ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ก็เหมือนกันโอเค ขุดเลยลง โอเคปิดเออ ไปสองบล็อก กระโดดเลย โอเค ติดว่าเออแค่ว่าติดกันละ โอเค ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ เราจะลงลงไงอ่ะ โอเคยังมีเงี้ยกันอยู่ถ้าไม่มีอันนั้นกันนะผมลงมาน่าจะเจ็บอยู่แหละ โอเค มันจะได้กี่เซตนะ ก็ประมาณนี้นะ ก็เก็บของนะ ฝั่งนี้ไว้เก็บพวกไอ้ พวกนี้จะเป็นพวกที่ว่าเป็นทองพวกอะไรครับฝั่งนี้นะครับ โอเค ฮึบ โอ้โหดีเลย สวยงามเลยเพื่อน โอเค part นี้ผมก็น่าจะทำประมาณนี้ก่อนครับแล้วค่อยมาทำต่อ part หน้าเดี๋ยวค่อยมาทำครับ โอเค ฮึบลงไปเลย โอ๊ย โอเค ก็ขอจบ part ตรงนี้นะ ขอเก็บของก่อนครับ โอเค นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งทองครับของร้านเซตนี้ นี่ก็เป็นฝั่งเหล็ก โอเค ประมาณนี้ผมก็ ก็ขอจบคลิปแล้วผมฝากด้วย